นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการปฏิบัติธรรมฟังธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สาธุ เอาวางมือลง ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลาย เสียงขึ้นอีกนิดนึง ขอ ทำความเข้าใจได้พูดได้คุยสักหน่อยนึง ตามกำลัง ก็เป็นอะไรที่ ต้องยอมรับ สุขภาพก็ดีสังขารก็ดี บางทีมันก็ ประท้วง อันนี้จึงเป็นอะไรให้เราได้พิจารณา ไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยงของสังขาร ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็ไม่สามารถ ยึดมั่นถือมั่นได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณา พระพุทธเจ้าท่านก็เห็น เทวทูตนี่นะ เห็นความแก่ความเจ็บความตาย เห็นว่าชีวิตนี้มันไม่เที่ยง มันมีทุกข์ มันไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ พระเจ้าก็เลยสละสมบัติภายนอกออกบวช ทิ้งความเป็นกษัตริย์ เพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ ซึ่งการที่เราจะมองเห็น ประโยชน์หรือว่ามองเห็นคุณค่า มันต้องใช้ปัญญาต้องใช้สัมมาทิฏฐิจริงๆเลย เพราะว่าโดย ปกติของกิเลส หรือว่าความเข้าใจแบบโลกโลก เราก็จะมีความปรารถนา ว่าชีวิตเรานี่ทำอย่างไร จะให้เกิด ความสุข แล้วก็มีความพอใจ ในกามคุณ ในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส สัมผัสอารมณ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องแบบ เหมือนกับ มีพลัง มีอานุภาพ กามคุณ ให้เราแบบ พอใจ ให้เราหลง ให้เรายึดมั่นถือมั่น ซึ่งมันยากมากจริงๆนะ ถ้าเราดูในโลกนี้เนี่ย คนที่จะออกบวช คนที่จะนับถือพุทธศาสนา คนที่จะสละทางโลกได้เนี่ย มันน้อยมาก น้อยจนแบบ ถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ มันจะถึง 1% ไหม ในโลกเนี่ย เรามองดูในโลกนี้ความเชื่อของศาสนา หรือว่าความศรัทธาที่เขามีต่อ สิ่งที่เขานับถือนี่ก็หลากหลายมาก ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบ ทางวัตถุหรือว่าทางความสำเร็จความเจริญเนี่ย พุทธศาสนาเนี่ย สู้เขาไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจนะ ซึ่งมีบางคนพูดว่าเอ๊ะว่าพุทธศาสนาดีธรรมะคำสอนพุทธเจ้าดี ทำไมคนไทยยังลำบากคนไทยยังมีความทุกข์ คนไทยก็ดีคนแบบ นับถือพุทธศาสนาก็ดี ก็ยังมีความลำบาก ความยากจน หรือว่ามีปัญหา ในการเป็นอยู่ ในการดำเนินชีวิต ยังมีการเบียดเบียนกันแข่งแย่งกัน เอารัดเอาเปรียบกันหรือว่าอะไรสารพัดที่เรา เห็นในโลกแล้วเราก็มองว่า พุทธศาสนาช่วยอะไรได้บ้าง ทำไมประเทศอื่นเขาไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเขาเจริญ เขามีสวัสดิการดูแลผู้คนแบบ ให้มีความ สุขให้มีความสบาย ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ถ้ามองแบบโลกโลกเนี่ย ก็อาจจะแบบ ไม่เห็นคุณค่าของศาสนา แต่บางคนถ้าเห็นคุณค่านี่เขาก็สละได้นะ อย่างครูบาอาจารย์หลายรูปที่เป็นพระฝรั่ง อย่างหลวงพ่อหรือว่าพระอาจารย์ท่านชยสาโรก็ดีสุเมโทก็ดี มีความรู้มีความแบบ สามารถมี ความเป็นอยู่ที่เจริญ ในยุโรปก็ดีอเมริกาก็ดี แต่ว่าท่านสามารถสละ ความสุขทางโลก เหล่านั้น ถ้าว่าอเมริกาดี อังกฤษดีหรือว่าประเทศเจริญดี ก็ยังมีคนมาบวช ก็ยังมีคนมีความทุกข์มีปัญหา แม้แต่ว่าเราเนี่ยอย่างหลวงพี่เอลิกเนี่ย ถ้าว่าหลวงพี่เอลิกนี่ก็ถ้าจะอยู่แบบ ไม่บวชก็อยู่ได้สบายเลย มีเงินเดือนเดือนละ 3,000 เหรียญ 3,000 เหรียญทุกวันนี้มันก็น่าจะเป็นแสนแล้ว ทุกเดือน เพราะท่านเป็นทหารเรืออยู่ในเรือแบบ ยิงขีปนาวุธ เป็นแผนกเจ้าหน้าที่ควบคุม ระบบคอมพิวเตอร์ ของการยิง ขีปนาวุธพวกโทมาฮอคพวกอะไรต่างๆท่านก็จะมีเหมือนกับเงินตอบแทน มาเมืองไทยจะไปไหนเขาก็มีเงินให้ 3,000 เหรียญ คิดดูว่าเหรียญหนึ่งกี่บาท แต่ว่าท่านก็ทำบุญได้สละได้เลย ปีที่แล้วนี่ เอาบัญชีมาให้พระอาจารย์ดู มีเงินอยู่ประมาณน่าจะ3 ล้าน แล้วก็มาบอกพระอาจารย์ว่า ถวาย พระอาจารย์ ไม่ใช่ถวายอะไร ถวายหมดเลย ถวายเข้าวัดเนี่ย แล้วแต่พระอาจารย์จะเอาไปทำอะไร ถวาย พระอาจารย์ก็มองหน้า ทำไมมันถวายได้ง่ายขนาดนี้ ประมาณ3 ล้านเนาะ เขาบอกเขาไม่ลำบากเขามีเงินเดือนละ 3,000 เหรียญ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เดือนละแสน แต่ว่าอยากถวาย อยากทำบุญ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรเอลิก เอาเก็บไว้นี่แหละ อยากทำบุญก็ทำไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นไร ไม่ต้อง เป็นห่วงไม่ต้อง ทำอะไรขนาดนั้นก็ได้ขอให้เราตั้งใจปฏิบัติ ขอให้เราแบบ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมดีๆให้มีความสุขในการบวช เอาไว้ก่อน จนมาแบบเป็นปีเนี่ยจะ2 ปีแล้ว ถ้าหากว่าเป็นเราเงินประมาณ3 ล้านเราให้ได้ไหม จะทำได้ไหม เราไม่มีเงินเดือนเดือนละแสนเนี่ยแล้วเราก็เลยให้ไม่ได้ ถ้าเรามีเดือนละแสนเราจะให้ได้คุณ เมื่อวานก่อนเนี่ยไปบิณฑบาตที่ สุวรรณภูมิ ก็คุยกันไปในรถ ทั้งพระทั้งเณรอยู่ด้วยกัน ท่านก็บอกว่า ผมมาอาศัยอยู่วัด วัดดูแลผม ให้ผมได้อยู่ แบบสบายดีมาก ผมอยากจะทำบุญกับวัด เพื่อเป็นการตอบแทนวัดได้ไหม อาตมาก็บอกว่า ไม่เป็นไรเอลิก ขอให้เอลิกอยู่แบบมีความสุข แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติแค่นี้พระอาจารย์ก็พอใจแล้ว ที่ว่าไม่เอานั่นไม่ใช่ไม่อยากได้เด้ อยากได้คือกัน เราถวายเมื่อ3 ล้านนี่ก็ตวงวะอยู่เลยยัง ที่เห็นยังแน่ๆเลย โอ้ย มืดแนวเห็ด แต่ว่ามองแบบอนาคตที่ว่า ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่ได้กี่เดือนกี่ปีจะอยู่ได้ตลอดชีวิตไหม ก็ไม่อยากมีความรู้สึกว่า เราแบบ เมื่อท่านมาอยู่แล้วท่านนั่นนี่ยังไงอยู่อาศัย เหมือนเราอยากได้ ผลประโยชน์จากท่าน คือมีความรู้สึกว่า เราอยากให้ท่านไม่ใช่ว่าท่านอยากเราไปเอาจากท่าน เมื่อวานก็เลย คุยกับท่านเมื่อวานก่อนเนี่ย เอาไว้ก่อนเอลิกเดี๋ยวค่อยทำ ไม่เป็นไรหรอก ขอให้เอลิกอยู่แล้วก็มีความสุขในการบวชนี่ครับ พระอาจารย์ก็พอใจแล้ว แค่นี้พระอาจารย์ถือว่าได้มากกว่าเงินแล้ว อันนี้ไม่ได้พูดหรอก แต่ว่าความรู้สึกว่าเหมือนได้มากกว่าเงินแล้ว ขอให้ท่านอยู่ได้ อันนี้เรามาคิดถึงตัวเราเนี่ยถ้าเป็นเราเนี่ย เราจะกล้าทำอย่างนั้นไหม เราจะให้ได้ไหมสละได้ไหม แต่ว่าถ้าเรามองถึงพุทธเจ้าเนี่ยพุทธเจ้าสละได้มากกว่านั้นอีก อย่าว่า3 ล้านเลย ไม่รู้กี่ร้อยล้านความเป็นกษัตริย์ ที่สามารถที่จะสละสิ่งเหล่านั้นได้ ถ้าว่าครูอาจารย์หลายองค์ที่ท่านแบบ อยู่ในฐานะร่ำรวยอยู่ในความเจริญ แต่ว่า ท่านก็มีความทุกข์ คือชีวิตมันมีความทุกข์มันมีปัญหา สุดท้ายก็ต้องเดินทางไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายไม่ว่าจะเป็นชาติไหนศาสนาไหน ฉะนั้นถ้าเรามองพุทธศาสนาแบบ ทำไมพุทธศาสนาเราเนี่ย ว่าดีอ่ะทำไมคนไทยยังยากจนทำไมคนไทยยังไม่ร่ำรวย ทำไมคนไทยยังแบบไม่เจริญ เหมือน ต่างประเทศหรือว่าหลายๆประเทศเขา ที่เขาไม่ได้มีชาวพุทธหรือว่านับถือพุทธศาสนามาก แล้วเขาก็อยู่ร่วมกันแบบสงบ ร่มเย็นเป็นสุขก็มีนะ อย่างหลายประเทศที่เขาอยู่กันแบบ มีความสุขนะ ไม่อยากเปรียบเทียบว่าประเทศไหนบ้างหลายประเทศ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขานับถือศาสนาไหนบ้าง แต่ว่าเขาจะนับถือศาสนาไหนก็แล้วแต่แหละ แต่ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม เขามีธรรมะ ธรรมะคือระเบียบคือวินัย คือกฎกติกาที่เขามีความแบบซื่อสัตย์ ในการที่จะปกครองกัน แล้วก็มีคุณธรรมเมตตาธรรม ในการเผื่อแผ่ช่วยเหลือดูแลกัน มีระบบสวัสดิการระบบการช่วยเหลือที่แบบครอบคลุม จากการไม่คดโกง จากความซื่อสัตย์ แล้วก็แบบ ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน ถามว่าสิ่งเหล่านั้นนี่จะอยู่ในชาติไหน ศาสนาไหน ก็เป็นธรรมะ ถามว่าถ้าเราธรรมะไปปฏิบัติจริงๆนี่ เราก็จะมีความเจริญเราก็จะมีความสุขเพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนทุกระดับชั้น ประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ในภายภาคหน้าประโยชน์อย่างยิ่ง ธรรมะของคฤหัสถ์ ธรรมะ ทุกระดับตั้งแต่พระราชา จนถึงคนทุกข์คนยาก พระพุทธเจ้านี่ไม่สอนเฉพาะว่าให้เราไปนิพพานนะ สอนให้เราพ้นทุกข์แต่ว่าในการพ้นทุกข์นะไม่ใช่ว่าเราพ้นทุกข์เฉพาะไปนิพพาน เราพ้นทุกข์ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิต อย่างประโยชน์ปัจจุบันนี้ ทำอย่างไรเราจะไม่ลำบากไม่เดือดร้อน การปฏิบัติที่เราปฏิบัติตั้งแต่การดูแลตนเอง ปฏิสังขายโยการดูแลตั้งแต่เครื่องนุ่งห่ม อาหาร เสนาสนะยารักษาโรค อันนี้ก็เป็นศีลนะเนี่ย ศีลในการที่เราจะต้องปัจเจเวก พิจารณาปัจจัยเครื่องอาศัย อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติ การเป็นอยู่ที่เราต้องมีธรรมตั้งแต่เมตตาธรรมตั้งแต่อปริหานิยธรรม หลักการปฏิบัติ ในส่วนของฆราวาสคฤหัสถ์ ทุกระดับชั้น ที่สามารถสร้างความสุข สร้างความเจริญ ให้กับการเป็นอยู่การดำเนินชีวิต ในสังคมก็ดีในส่วนตัวก็ดีในครอบครัวก็ดี จะเรียกว่าธรรมะพุทธเจ้านี่ ทุกระดับชั้น ทุกมิติ ฐานะ ตั้งแต่คนทุกข์คนลำบาก ข้าราชการคหบดีเศรษฐีจนถึงพระราชามหากษัตริย์ สามารถเอาประโยชน์ได้ เพราะว่าชีวิตทุกระดับชั้นนี่ มีความทุกข์ทุกคน ทุกกายก็ดีทุกใจก็ดี พระราชาก็ทุกข์แบบพระราชาเศรษฐีก็ทุกข์แบบเศรษฐี คนยากคนจนก็ทุกข์แบบคนยากคนจน เราอยู่ในฐานะไหนเราก็มีความทุกข์ในฐานะนั้น กายเราก็ทุกข์เพราะมันเป็นรังของโรค มันไม่เที่ยง มันไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ใจเราก็ทุกข์ ถ้าเรามีกิเลส ที่นำพาเราไปอะไรที่มันแบบ ไม่ดีหรือว่าทำให้เกิดปัญหาเกิดความเดือดร้อน ด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา ใจเราก็ทุกข์ เพราะว่า เราเป็นทาสของกิเลส แต่ว่าถ้าเราสามารถมีธรรมะได้ พระราชามีธรรมะก็บรรลุธรรมเป็นพระอริยะ ตั้งแต่พระเจ้าสุโธทนะนี่บรรลุธรรมจะเป็นพระอรหันต์ พระเจ้าพิมพิสาร หลายท่านที่แบบสามารถที่จะ เข้าถึงธรรม เศรษฐีอนาถปิณฑิกะเศรษฐีนาวิสาขา จนถึงทาสีทาสา คนทุกข์คนยาก สามารถที่จะเอาธรรมะไปปฏิบัติ ถึงแม้ว่าจะไม่มีความเจริญหรือว่าความสำเร็จทางโลก แต่ว่ามีธรรมะ คุ้มครองจิตใจตนเองไม่ให้ทุกข์ กับความอยากกับความโลภความโกรธความหลง คือไอ้ความโลภความโกรธความหลงนี่ มันไม่ได้เกี่ยวว่า รวยแล้วจะไม่ทุกข์ มีอำนาจแล้วจะไม่ทุกข์ รวยแล้วก็ยังมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลง มีอำนาจแล้วก็ยังมีความโลภความโกรธความหลง ชีวิตที่เราแบบเจริญแบบสำเร็จ หรือว่ามีอำนาจก็ยังต้องทุกข์ ถึงเราจะเรียนจนจบด็อกเตอร์ อย่างหลวงพ่อชาท่านพูดว่า เรียนจบด็อกเตอร์กิเลสมันก็จบด็อกเตอร์ มีความรู้ทางโลกระดับไหน ถ้าเราไม่มีธรรมะเอามาละกิเลส เราก็ยังมีความทุกข์อยู่เหมือนเดิม ฉะนั้นธรรมะพุทธเจ้านี่คำสอนพุทธเจ้านี่ จึงเป็นสิ่งที่พิเศษ แต่ต้องมีความพิเศษในตัวเรา ที่จะมีสัมมาทิฏฐิ คือเห็นถูก มีปัญญา เข้าใจ ถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิหรือว่าไม่มีปัญญาเราก็จะมองพุทธศาสนาว่าโอ้ยพุทธศาสนานี่ไม่เห็นช่วยอะไร บ้านอื่นเมืองอื่นเขาเจริญไปถึงไหนแล้ว พวกเราก็ยังมาเล่นบ้องไฟโอ้ โหจูดเล่น พานบ่พาน ยังมาเล่นการพนันอยู่นี่ อเมริกาเอ่ยประเทศอื่นๆเอ่ยรัสเซียจีนเขาส่งโน่นยานอวกาศจรวด ไปดวงจันทร์ไปดาวอังคารแล้ว เขายังมาจูดบั้งไฟบูชาพญาแถนอยู่ พญาแถนก็ว่าที่ให้ฝนตก เถื่อพญาแถนก็บ่ทำงาน จูดจนหมดเท่าใดฝนก็ยังแรงอยู่ บางมองบ่ได้จูดจักเป็นยังไงพญาแถนไปปล่อยน้ำลงบ่ท่วมก็มี นี่จะว่ายังไงล่ะ ความศรัทธาบางทีมันก็เป็นเรื่องเฉพาะ บางคนก็จะไปว่าไปตำหนิก็ไม่ได้ มันเป็นความเชื่อของแต่ละคนแต่ว่าปัญญานี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญ ถึงเราจะมีธรรมะคำสอนที่ประเสริฐ แต่ถ้าเราไม่นำไปปฏิบัติมันก็คือเก่า มันก็บ่สามารถเจริญได้ มีความสุขได้ หรือว่านำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ เพราะเรายังไม่เอาธรรมะไปปฏิบัติ ฉะนั้นการที่เราเข้ามาสู่ศาสนานี่ อันนี้เป็นความโชคดีของเราได้ที่เรามีปัญญา มีปัญญามองเห็นความจริงของชีวิต มีปัญญาที่มองเห็นภัย เห็นโทษ คือคนเนี่ยบางที มันเห็นอยู่ แต่มันไม่เห็นความจริง เห็นว่าชีวิตเราเนี่ยเกิดมาแล้วมันต้อง เนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ เห็นอยู่นะเนี่ยรู้จัก แต่ว่าไม่รู้จริง แล้วก็ไม่รู้แจ้ง แต่ถ้าเรารู้จัก รู้ว่าชีวิตนี้มันไม่เที่ยงนะมันมีความทุกข์นะ มันไม่สามารถยึดมั่นได้นะ แล้วเราก็ต้อง รู้แจ้ง คือเห็นความเป็นจริงนั้นว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะต้อง ดับไป อันนี้เราต้องรู้จริงถึงเหตุแห่งการเกิดเหตุแห่งการดับ เมื่อเรารู้จริงแล้วหาวิธีที่จะรู้แจ้งคือจะไปละเหตุของการเกิดได้อย่างไร แล้วจะไปสร้างเหตุของการดับได้อย่างไร ถ้าเราสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็จะได้รับผล ความพ้นทุกข์ จากการเป็นอยู่การดำเนินชีวิตทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดีก็จะเกิดขึ้น ธรรมะที่เราไปใช้ให้เราพ้นทุกข์ ในการทำมาหากิน ต้องขยัน ต้องรู้จักเก็บรักษาต้องคบมิตรต้องใช้ให้มันสมควร เราก็ไม่เป็นหนี้ เราก็มีเงิน เราก็สามารถเอาไปใช้ซื้อกิน มีบ้านมีรถ มีอะไรที่ทำให้ตนเองมีความสุข แบบโลกโลกก็ดับทุกข์นั่นน่ะ ดับทุกข์อะไร มีกินมันก็ไม่หิว มีบ้านอยู่มีที่นอนก็ไม่ลำบาก มีรถขี่ไปโน่นนี่ก็สะดวกสบาย มีตำแหน่งหน้าที่ก็ สามารถที่จะมีงานมี อะไรที่แบบทำให้เกิดประโยชน์ได้ จากความขยัน จากการภาคเพียร จากการแสวงหาที่แบบสมควร ความเจริญทางโลกก็เกิดขึ้น แต่มันไม่จบแค่นั้น ถ้าเรายังไม่มีความเจริญทางธรรมมันก็จะเวียนกลับมาทุกข์อีกเพราะมันมีได้เสื่อมได้ มีเกิดก็มีแก่มีเจ็บก็มีตายมีได้ก็มีเสียมีพบก็มีจาก เราจึงต้องมีธรรมะ ที่จะมาลดละ หรือว่าบรรเทาความทุกข์ด้วยการปล่อยวาง ด้วยสติปัญญา ด้วยความไม่ประมาท ที่ทำให้เราสามารถ หลุดออกมาจากความทุกข์นั้น ในฐานะในตำแหน่งหน้าที่ ในการเป็นอยู่ของเรา ทำหน้าที่ก็ทำแต่ว่าจิตใจเราเนี่ยทำอย่างไรจะไม่เป็นหลง ไม่ไปยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ปล่อยวาง ความพอใจไม่พอใจ อารมณ์ ความรู้สึกที่มันไม่ได้ดังใจปรารถนาความรู้สึกที่เราไปยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราสามารถปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ได้มากเราก็จะไม่ทุกข์มาก ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายก็เอาประโยชน์นะ ถึงแม้ใครจะมองอะไรยังไงก็แล้วแต่แหละแต่ว่าคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว เป็นปาฏิหาริย์ สามารถทำให้คนชั่ว กลายเป็นคนดีได้ ถ้าเขาละชั่ว สามารถทำให้คนดีเป็นพระอริยะได้ ทำให้คนมีความทุกข์พ้นทุกข์ได้ แต่เราต้องเอาสิ่งเหล่านั้นมาศึกษา เริ่มตั้งแต่ศีลละบาป เริ่มตั้งแต่สมาธิทำให้เกิดความสงบ เพื่อให้เราได้เห็นความจริง ต่อยอดไปถึงปัญญา ความเข้าอกเข้าใจ ในการที่จะทำให้เกิดประโยชน์ ในการที่จะไม่ประมาท แล้วก็ต้อง เข้าใจปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ โยมถ้ามาแบบรักษาศีลไม่ได้ เราก็ฝึกตั้งแต่การให้ เพราะการให้การเสียสละการทำบุญเนี่ย มันเป็นการสร้างความสุข ให้กับตัวเรา เพราะว่าเวลาเราให้ เราก็จะมีความรู้สึกดี คนอื่นได้รับก็มีความสุข ทำให้เขาพ้นทุกข์ ทำให้เขามีความรู้สึกดี ถ้าสังคมไหนให้ได้แบ่งปันได้ช่วยเหลือกันได้ สังคมนั้นก็จะอยู่ร่วมกันด้วยความผาสุก อันนี้จึงเป็นสิ่งที่เราต้องมีนะ การให้การเสียสละการแบ่งปันเนี่ย แล้วมันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ให้เราได้ฝึก ในการที่เราแบบ รู้จักปล่อยวาง เพื่อให้เราแบบไม่หลงไม่ยึดมั่นถือมั่นมาก ถ้าเราได้ให้ได้เสียสละจาคะ สิ่งเหล่านี้มันก็จะเหมือนกับเป็นพลัง เป็นเครื่องที่จะให้เกิดความเจริญ ในการที่จะนำเราไปสู่ การแบบ ปล่อยวางได้มากขึ้น หรือว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นได้มากขึ้น จนมีปัญญาสามารถที่จะปล่อยวางจนถึงที่สุด การให้ทานนี่ก็เป็นเบื้องต้นที่สำคัญ จากนั้นก็รักษาศีลเว้นบาปละชั่ว เพราะมันเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ถ้าเราไปแบบทำอะไรไม่ดีล่วงเกิน มันก็เกิดปัญหา มันก็เกิดความทุกข์ เกิดความเดือดร้อน ถ้าเราเว้นได้ละได้ มันก็เหมือนกับการแบบ เหมือนกับไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย ที่จะนำเราไปสู่ความทุกข์ หรือว่าปัญหา หรือว่าความเดือดร้อน เพราะเราไม่ไปทำ ในสิ่งที่ไม่ดี ด้วยศีลที่เราแบบรักษาได้ เว้นบาปได้ ศีลก็เป็นสิ่งที่สำคัญ จากนั้นเราก็เจริญปัญญานะ แสวงหาความเข้าอกเข้าใจ จากการฟัง จากการคิด จากการพิจารณา ที่เรียกว่าสุตมยปัญญา จิตตมยปัญญา ภาวนามยปัญญา ความเจริญในจิตใจเราก็จะเกิดขึ้น ทางสายนี้พุทธเจ้าได้ชี้แนะ ได้วางแนวทาง ได้บอก ได้ชี้แนะ พุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วก็เอามาสอนเราแล้ว สำคัญว่าเราจะศึกษาไหม แล้วเราจะปฏิบัติไหม แล้วเราจะฝึกฝนไหม คือศึกษาแล้วก็ต้องปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วก็ต้องฝึกฝนนะ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติแล้วมันไม่ได้ก็โอ้ยเศร้า บ่ไหว บ่สู้บ่ได้ ยังคือเก่า ก็แล้วแล้ว บ่ได้ยังแล้ว เพราะว่าเหตุบ่ถึง ฝึกฝนอดทนตั้งใจความสำเร็จความเจริญก็จะเกิดขึ้นนะ ใช้เวลาพอสมควรนะ เอาซ้ำนี้ละมื้อนี้ก็ว่าเก่งเติบแล้วเนี่ยใหญ่ ก็ขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าคุณยาย อันนี้ต้องยกความดีให้ พี่น้อง <coughs> อยุธยามาวันนี้นะ ก็ได้เป็นบุญกุศลด้วยกันด้วย นะ ก็ขอความเชื่อมั่นในธรรม แล้วก็เชื่อมั่นในกรรม ในการกระทำของเรา แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเรา ว่าเราสามารถที่จะ ปฏิบัติได้ดีได้เจริญได้ ถึงแม้วันนี้ยังไม่ได้ แต่เราก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ เพื่อนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ ไม่ต้องพูดถึงวันนิพพาน เอาปัจจุบันการ การเวลาในการเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยให้เราละให้เราปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึก ให้มากที่สุดที่มันเศร้ามองที่มันแบบขุ่นข้องที่มันมีทำแบบทำให้เรามีความทุกข์เนี่ยให้มากที่สุด อันนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยไปถึงพระนิพพาน ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ